เนี่ยมันคุยกันได้มันไม่ใช่มีอะไรจะขัดคอกัน เพราะตอนที่ฉันอยู่วัดประยุรวงศ์ ไอ้กุฏิฉันอยู่ที่กุฏิจีน ผมเห็นไหมมันชิดกันใช่ไหม มันอยู่โรงติดกัน เราก็คุยกันทุกวัน บางวันเราก็ไปหาเขาบางเขาก็บางวันเขามาหาเราคุยก็ไม่เห็นขัดคอกันเลย ถ้าเรื่องของศาสนานี่เข้าใจกันเสียจริงๆนี่ไม่มีอะไรขัดคอกัน ฉะนั้นไปคุยกับพวกมนุษย์แขกจึงไม่มีอะไรจะขัดคอกัน แล้วคุยไปคุยมาก็เลยถามว่าคุณทราบไหมว่าพระเจ้าของคุณไปอยู่ที่ไหน เขาว่าก็อยู่สวรรค์ ถามว่าสวรรค์ชั้นไหนเขาไม่รู้ แล้วก็หันมาถามว่าท่านทราบไหมว่าพระเจ้าของผมอยู่ที่ไหนบอกพระเจ้าของแกฉันไม่เกี่ยวหรอก ฉันเกี่ยวพระเจ้าฉันองค์เดียวพอ ท่านถามทำไมบอกฉันไม่สนใจเรื่องของคนอื่น อย่าเอาพระเจ้าต่อพระเจ้าไปเปรียบเทียบกันมันใครดีกว่ากันมันก็ไม่ถูก เพราะว่าศาสดาคือผู้สอนทุกองค์ต่างคนต่างก็มีความมุ่งหมายอันเดียวกันต้องการให้คนเป็นคนดี ฉะนั้นจะไปนั่ง ใคร่ครวญและพิจารณาเพ่งเล็งว่าพระเจ้าของเขากับพระเจ้าของเราใครเดียวกันอย่างนี้มันเป็นความชั่วมันเป็นมานะทิฏฐิทางศาสนาของตำหนิ เขาก็เห็นด้วย เป็นอันว่าเมื่อเลิกคุยกันก็กลับมาที่พัก คืนวันนั้นเวลาจะนอน ไอ้ฉันนั่นขี้เกียจเดินไปเที่ยวนี่ฉันนอนเที่ยวอ่ะ ใช่ไหมคนนอนเที่ยวเป็นไหม ไปได้ไหมนอนเที่ยว ได้ฝันเงี้ย เอาอะไรหนไม่ใช่ไหม ฝันเคยฝันอะไรครั้งไม่ใช่เลย <laughs> เป็นไงเอาซะแล้ว เออเวลาจะนอนก็นึกๆเออเราก็จะต้องไปตามเขตที่เราไป ไอ้เขตที่ไปเป็นประจำวันมันมีอยู่ พอขึ้นไปถึงดาวดึงส์ก็เจอเทวดาองค์เดิน เดินสวนมันเลย คือไอ้การปรารภกันนี่เราไม่ต้องไปนึกถึงเขาเรื่องเรื่องเทวดาในสภาพความเป็นจริงเขาเดินสวนมันเลย สมมติว่าแต่งตัวเหมือนบาทหลวง แต่งตัวแบบบาทหลวงถามเอานี่เยซูใช่ไหมก็ใช่ ถามว่าอยู่ที่ไหน ก็บอกอยู่ดาวดึงส์นะครับ พออยู่ดาวดึงส์เขาแต่งตัวรุ่มร่ามรุ่มร่ามแบบเนี้ย ไอ้เครื่องแบบดาวดึงส์เขาไม่มีแบบนี้บอกเอาก็เกรงว่าท่านจะสงสัยครับ จึงถามว่าเครื่องแบบเครื่องแบบที่แต่งจริงๆเป็นไงไอ้ภาพนั้นก็หายไป เพราะว่าเป็นภาพของเทวดาปกติ นี่เทวดาเขาไม่ได้แยกศาสนานะ ถามไม่ได้ถามว่าทำไมมันอยู่แค่นี้เราเป็นศาสดาผู้สอน เขาบอกว่าก็ผมสอนเขาได้แค่นี้ผมก็ทำได้แค่นี้จะให้ผมอยู่ที่ไหนจริงแก เสียท่าแก แล้วบอกพรหมมันก็อยู่ไม่ไกลบอกไปไม่ได้ครับ เพราะว่าคำสอนเสหน่วยคำสอนที่ผมสอนไว้เนี่ย ผมสอนได้แค่นี้เท่านั้นเอง ยังได้ถามว่าแล้วไอ้ที่แกที่โกหกชาวบ้านเขาไว้ ให้ถ่ายบาปลอยบาปทิ้งบาปเลยกันเนี่ย เนี่ยแกไม่ตกนรกกระบวนตัวเขาคงไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้สอนแบบนั้นนะนี่มาดัดแปลงของผมต่างหาก เพื่อคนที่ไปทำความชั่วมาให้สารภาพบาปคือประกาศว่าเราทำความชั่วแล้วเราจะไม่ทำต่อไป ไอ้ถ่ายบาปซื้อบาป ขายบาปกันยังไม่มีผมไม่ได้ทำ ไอ้นี่ปลายแขนมันมาเล่นยุ่งกันเองมันเรื่องของมัน เนี่ยคุณ ใครก็เกาะพระเจ้าจริงๆก็ต้องทำให้ถูกตามที่พระเจ้าสั่งนะ ดีไม่ดีไปแกนุ่งผ้าขาวมาไปเกาะผ้าผ้าไงหลุดจะหล่นไม่ได้กันเนี่ย ใช่ไหม เวลาจะเกาะพระเจ้าเราต้องดูนุ่งกางเกงแน่นไหมต้องขัดรัดดีไหม ใช่ไหมท่านหมอ คือเวลาพระเจ้านุ่งผ้าขาวมาเนี่ยสวย อันนี้ความจริงพระเยซูท่านก็สอนไม่ดี แต่ว่ากันตามคำสอนเนี่ยที่ไปคุยกับพวกกุดีจริงเขาก็พูดถูก พวกกุดีจริงเขายืนยันตามนี้เหมือนกัน บอกไม่ใช่ทายบาปนะครับมันเป็นสารภาพบาป แต่ว่าที่เอาสตังค์สตังกันมีหรือไม่มีนะที่นั่นเขาไม่มีที่กุดีจริงบอกไม่มีนะครับ ที่เอาเงินไปซื้อบาปไถ่บาปอันนี้ไม่มี เป็นแต่เพียงว่ามาประกาศว่าไปทำชั่วอะไรมาบ้างแล้วเราจะไม่ทำต่อไป ที่นั่นเขายังยึดหลักใหญ่อยู่ เป็นอันว่าสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีไม่ได้แยกศาสนา อย่างที่บอกผมเมื่อกี้เรือนจำที่เขาสร้างไว้เขาไม่ได้บอกว่าแขกมันอยู่หลังนี้ฝรั่งอยู่หลังนี้ไทยอยู่หลังนี้เจ๊กอยู่หลังนี้ สร้างตายก็ประมาณแย่ นี่แขกฝรั่งเจ๊กมอญอะไรก็สมมติว่าเมนไม่เข้าเรือนจำหลังอันเดียวกันใช่ไหม นรกก็เหมือนกัน อ้าวท่านจะบอกว่าไง อ้าวจบไปรายแล้ว นี่ใครคนมีอะไรไหม
คืออย่าง
ว่าไปเลย
จีนที่เขาไปเชงเม้งกันอันนี้จะถึงพ่อแม่อะไรหรือเปล่า
ไอ้เชียงเม้งนี่เขาแปลว่าอะไร
อย่างเขาเอาพวกอาหารอะไรไปไหว้ที่หลุมอะไรนี่นะ
เพราะถึงถึงหลุมพ่อหลุมแม่
ไม่ถึงแค่ตัว
เอ้ถ้าขุดลงถ้าถึงตัวต้องขุดไปสิ ไอ้นี่ไม่ถึงกับคุณแต่ว่ามันก็เป็นความดีของลูก ที่เป็นความดีที่มีความกตัญญูกตเวทีนี่มันเป็นผลความดีเหมือนกันนะ อย่างนั้นไม่ถึง ถ้ามันถึงจริงๆแล้วก็หมอทองคำแกก็ไม่ต้องทำใหม่ มีหมออยู่คนชื่อทองคำ นานหลายปีมาแล้วเตี้ยแกตาย เตี้ยแกตายแล้วแกก็ทำตามแบบจีนทุกอย่างครบถ้วน แกสร้างตึก ตึกขี้เถ้าให้ส่งเงินขี้เถ้าให้ส่งรถยนต์ขี้เถ้าให้ขี้เถ้าทั้งนั้น เออ แล้วต่อมาปรากฏว่าเตี่ยมาเข้าฝัน แล้วแกแกมาที่วัดแต่แกมาขอเจริญกรรมฐานมาขอเรียนแล้วแกก็ไปทำ ทำแล้วบางวันนั้นบังเอิญถ้าจิตแกจะดีพอสมควรเตี่ยแกก็แสดงตัวเห็นได้เขาจริงเนี่ยคนตายเข้ามาได้แล้วเข้ามาเสมอ แกก็บอกหนู ที่เองเอา ก็แบงค์ขี้เถ้า รถขี้เถ้าตึกขี้เถ้าอะไรขี้เถ้าส่งมาให้เตี่ยเตี่ยไม่ไม่มีผลนะ บุญที่เองทำให้เตี่ยไม่มีผลเลย แล้วแกก็ตอนนั้นใจกำลังสบายไอ้ความเสียใจมันก็ยังไม่มีเพราะยังอยู่ในกรรมฐาน ยังถามเตี่ยว่าถ้าจะมีผลจะทำยังไง เตี่ยก็เลยบอกว่าซื้อพระพุทธรูปให้พ่อก็เหมือนขอเหมือนกับเตี่ยจากเมื่อกี้เนี่ย ซื้อพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งถวายสังฆทาน หรือว่าจะทำบุญนิมนต์พระมาก็ได้แต่ว่าจะอย่าจัดงานใหญ่ ใจจะไม่เป็นสุข แล้วก็มีผ้ามีน้ำ เท่านี้เตี่ยก็มีความสุข ในช่วงนั้นไม่ใช่แกหลับก็ได้เจริญกรรมฐานก็ถามต่อว่าถ้าเตี่ยมีความสุขแล้วจะมาเห็นได้ไหม แล้วก็บอกว่าถ้าเองทำจิตได้อย่างนี้เตี่ยก็มาเห็นได้ เพราะจริงเตี่ยน่ะมาเสมอเองไม่เองไม่เห็นเอง เดี๋ยวนี้แกทำยังไงแกจัดของเสร็จก็วิ่งห่อมาที่วัดแหมอยู่พิจิตรนั่นนะ ถามทำไมมันจะถวายสังฆทานให้เตี่ยถามว่าพระที่พิจิตรมันไม่มีหรือไงเนี่ย ซื้อของมาด้วยแล้วก็เสียเวลาดูลางานเข้ามาด้วยแล้วต้องจ่ายสตางค่ารถด้วยว่าปฏิปาถะ แกบอกว่ามีแต่ชักไม่ไว้ใจนะ <laughs> กลัวเตี่ยจะไม่ได้ ถามว่าทำไมเขาไม่ใช่พระได้ไงบอกเขาก็เป็นพระแต่ว่าไม่ไว้ใจ นี่ตอนไม่ไว้ใจถ้าไปคงเห็นอะไรกันมามั่งแล้ว ก็ไปตอนแกก็ที่ส่งสนให้แกเตี่ย พระถวายด้วยสังฆทานสังฆทานมันเงียบเงียบดี แล้วเสร็จแล้วแกก็กลับ นี่ตอนนั้นก็ยังยังพอจะรับนิมนต์อยู่บ้างเฉพาะบางบ้านนะ ที่ยังเรียกรับนิมนต์ที่เขาไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตดับไฟไม่เลี้ยงเรา ไม่ใช่ว่าเงินมากเกินไปเงินเขาให้หรือไม่ให้เนี่ยเขาไม่ได้บอกเวลานิมนต์ ได้มาต่อมาแกก็นิมนต์ไปที่บ้านแก เกิดขึ้นบ้านใหม่แล้วก็นิมนต์ทำบุญ ก็มีพระเจ้ามาสวดพอเสร็จแล้วแกก็บอกว่าทำบุญวันนั้นมีผลมาก ถามทำไมกลับมาถึงบ้าน พอกินข้าวเสร็จอาบอาบน้ำอาบท่าเสร็จกินข้าวเสร็จ พอเข้าบูชาพระพอเริ่มบูชาพระตั้งนะโมจิตมันก็เดินดับปุ๊บก็ไม่หยุดเป็นว่าเฉย สมาธิทรงตัวเห็นเตี่ยมายืนนั่นต้องอำนาจเตี่ยเขาบังคับด้วยนะ ในอยู่ดีก็เตี่ยก็แสดงให้ดูว่าความสวยสดงดงามมันมียังไง อานิสงส์ที่ให้ผ้ามีประโยชน์ยังไง อานิสงส์ที่ถวายพุทธรูปกับพระมีประโยชน์อะไรอานิสงส์ที่ให้อาหารมีประโยชน์อะไร อานิสงส์ที่ให้น้ำมีประโยชน์อะไรบ้าง แกก็ชี้ไปดูที่ใหม่ไอ้แค่ว่าไอ้เทวดาที่เขาบังคับได้ ไอ้วิมานลอยอยู่ใกล้บทที่สาโภคณีที่ให้น้ำ ไอ้วิมานที่ได้นี่อาศัยอำนาจพระพุทธรูป ถ้าว่าให้ทำบุญอุทิศเป็นพระพุทธรูปให้เป็นเห็นได้วิมานด้วยและเป็นเห็นรัศมีกายรัศมีกายแกสว่างมากด้วยนะ ถวายผ้าเป็นเหตุได้เครื่องประดับเป็นทิพย์ อะไรพวกนี้นะ ก็เป็นนั้นว่าท่านเจ้าภาพก็ได้ดีใจ เพราะนั้นแกบอกแกก็เลยคุยกันนานหน่อยเพื่อใจสบาย เห็นเห็นเตี่ยเป็นสุขใจก็สบาย ถ้าถามว่าที่ทำบุญให้ไปทั้งหมดที่ไม่ได้เป็นเพราะอะไร แกบอกทันทีบอกว่าเองทำบาปก่อนนี้ ถามว่าทำไม ทำบาปเริ่มจะทำบุญเองก็สั่งเอาฆ่าหมูมาตัว ฆ่าหมูฆ่าปลานี่มันบาปล่วงหน้า บาปมันมาข้างหน้าบุญมันเข้ามาได้จิตไม่เป็นกุศล นี่ตอนเชงเม้งนี่ชักหนักใจเหมือนกันนะ เชงเม้งนี่เขาเอาบุญไปให้เตี่ยหรือไม่แม่หรือว่าเอาบาปไปให้เตี่ยให้แม่ ไอ้หมูไก่ที่ไปให้เชือดเองใครเชือด
ส่วนมากที่บ้านก็ซื้อไม่ใช่ของเรา
อ๋อ นี่เวลานี้ก็ดีเขาเชือดให้เรียบร้อยใช่ไหม ไม่น่าจะไม่น่าจะไปเชือดเอง แต่เชงเม้งนี่ก็เอางี้ละกันถ้าไปไปไว้ปากหลุมเมื่อถึงปากหลุม ไปถึงตัวเตี่ยต้องขุดลงไปใช่ไหม ฉะนั้นเป็นอะไรผลในการให้แบบนี้นะมันเป็นผลดีด้านความกตัญญูรู้คุณนะ ไม่ไร้ผลแต่ว่าผู้ตายเนี่ยยังจะไม่ได้รับผลคือผลที่ได้รับก็คือผู้ทำผู้ทำได้ผลสมบูรณ์แล้วก็เป็นความดีสูงไม่ใช่ต่ำ มีอะไรอีกไหม หมดแล้ว โนดว่าไง ไม่มี โนดฮะ ถามได้เลย ถ้าเพื่อนถามเด็กจอกอ่ะ ให้ตั้งท่าวันนาให้โนดถามให้ล่อให้จอกไม่ถามอ่ะ บรรพบุรุษนะ ไม่ได้วันเชียงนั่นเลย เนี่ยถูก เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับศาสตร์แต่เป็นคนคิด ก็อย่างอย่างอย่างวันศาสตร์เราไง ถูกต้องการศาสตร์เนี่ยไอ้ศาสตร์นี่เราถือว่าทำบุญให้ผีบรรดาผีที่เป็นญาติจะต้องมารับกันเนี่ย มันศาสตร์ นี่ ซึ่งเรื่องเจ๊กศาสตร์ไทยน่าก็เหมือนกันนะ แต่ว่าทำบุญศาสตร์ในเวลานี้มันก็ไม่เหมือนก่อนเท่านั้น เมื่อก่อนนี้ทำบุญศาสตร์จะมีหลายอย่างมีคนสงฆ์ทานเสร็จ เป็นจำไม่เพลงเขาทานคนหนึ่งได้เขาให้กายศาสตร์แล้วบอกว่า แม่ทานลูกแล้ว ตอนนี้ไปลูกแก้วขอให้พร หลังคาของมันทาได้ชาติหลังคาไม่ยงดาบด้วยตะกัวฝนตกทีไรขอให้รั่ว ทำไมมันไม่ได้ทำทานเจ้าของบ้านนอนฝ่ายคม ไปไปยำกินแล้วจะมาแช่งกันอยู่นะ แต่ไอ้ขอทานประเภทนั้นเขาขอทานสนุกแบบไปเป็นลำลำล้อกันไป ไปหากระยาสายกินตกน้ำซัดบ้างอะไรบ้างสนุกสนานกันไป
ตอนนี้รู้สึกไม่ครับ
ไม่มีหมดไปแล้ว
คนยังจำไม่ค่อยได้
ฮะ
คนยังจำไม่ค่อยได้
จำอะไร
จำวันศาสตร์
ใช่สิ ไอ้ศาสตร์นี่ก็การตั้งวันศาสตร์ขึ้นมาตรุษสงกรานต์ศาสตร์ลอยกระทง อะไรนี่มาจากสมัยพระร่วง หืม นั่นอะไร ไม่มีพระร่วงมันชื่ออะไรที่เก่งๆอ่ะ คนที่คนที่มีปัญญาดีชื่ออะไรนะ เมียพระร่วง ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ฮะ เออนพมาศแสนนพมาศ คนเนี้ยแม้จะใช้สมองด้านนี้โดยเฉพาะ เป็นคนออกแบบนะไม่ใช่พระร่วงออกแบบเองนะ แต่สำหรับพระร่วงก็ออกแบบเพียงว่านิมนต์พระมาเขียนไตรภูมิ นี่คือไตรภูมิพระร่วงเป็นความจริงพระร่วงไม่เขียน แต่เพียงพระร่วงท่านนิมนต์พระอรหันต์สมัยนั้นมาร่วมกันเขียนไตรภูมิ ว่า พระร่วงพระร่วงที่ที่เอาเอาเรื่องจะจัดนี่ก็ต้องหมายคนรามคำแหง แต่คนเสียเวลาคิดไม่มีเวลาคิดต้องรบกันหนัก ไม่มีเวลาคิดมากว่าคนรามคำแหงนั้นมีความสุขมากเพราะท่านเป็นฝ่ายชนะตลอดเวลา ด้วยคนที่รบกวนมันก็ไม่มี คนภายในยังต้องไม่ไม่มีอะไรกลุ่มก็นั่งคิดเรื่องบุญกัน โดยก็ไม่น่าเชื่อสุโขทัยตั้งเรียเวลาไปเดี๋ยวเดียววัดวารามเยอะแยะ นะ คุณหนาฟ้าข้าง ฮะ อะไร
แม่เจ้าพ่อต่างๆหรือของพระจีนอะไรเนี่ย
ทำไม
มันมีผลไหม
นี่เขาเขาทรงจริงก็ไม่จริง นี่เรื่องจริงก็มี
การเข้ามาจริงๆมันเยอะ
อ้าวก็จริงแล้วดิ
เรื่องต่าง หลอกลวง
มันหลอกไม่ได้ที่เขาหลอกก็อาจจะมีที่ไม่หลอกก็มี
อย่างที่ผมเคยไปถามพระจีน
ฮะ
ผมเคยไปถามพระจีน
ทำไม
พระจีนบอกว่าการทำบุญไทยต้องกรวดน้ำ
อืม
ถึงจะถึงผู้รับ การทำบุญจีนต้องติดกระดาษขาวกระดาษแดงกระดาษเงินกระดาษทองนะ
ใช่ ก็ไปถามพระเจ๊กเนี่ย
เขาบอกงั้น
เขาก็บอกตามแบบไปสิ
พระจีนก็ไม่ทราบ ผมเคย ทรงพระครับ ให้เข้าพระเพื่อวิญญาณนะครับ ไปถึงก็มีมีมีผู้ทรงอยู่แล้ว เอาของไป
เนี่ย ฉันไม่เคยไปแพ้ขนาดหลายรายการ แต่เราจะพิสูจน์ต้องพิสูจน์ด้วยความเป็นธรรม และก็มีเหตุผลเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่าจะไปเอามานะทิฏฐิ เมื่อก่อนนี้ไม่ชอบพิสูจน์ถ้าไม่เก่งจริงๆฉันไม่ไป เขาเก่งจริงๆมีคนเล่าลือเรื่องความเก่งให้ฉันไป ไปที่ได้แพ้เขาเสีย ไอ้ที่เราไปนี่เราไม่ได้ไปแบบอันธพาล เราไปพิสูจน์เหตุผล แล้วที่ระยะห่างกันตั้งวัน ถ้าเดินทางไปเนี่ยนะ ไปถึงนั่นปุ๊บไปถึงเดินเข้าบ้านเขาก็ส่งเลย ผู้หญิงไปว่าส่งผู้ชาย พ่อทางใจนี่เบิ้งครับเบิ้งครับแม่ผมคอยท่านมาตั้งหลายวันแล้วท่านจะมากัน ถึงนั่งปุ๊บเขาจะพูดเลยเราพูดยังไงเพื่อนพูดยังไงคนนั้นพูดยังไงขณะที่มา เท่านี้เรายอมแพ้ แล้วไอ้เรื่องพูดว่ายังไงเนี่ยเขาลอกถ้อยคำที่เราพูดเลยนะ เราองค์เราพูดกับเพื่อนยังไงเพื่อนพูดยังไงเพื่อนคนพูดยังไง เท่านี้เขาพูดตรงกับถ้าเราพูดไปปัจจุบันในวันนั้น ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ใกล้ทำไมเขาจึงรู้แค่นี้พอการพิสูจน์นะอย่าอย่าพิสูจน์ไว้เพื่อที่เรียกว่าเอาข้างถู ไปซักหน่อยซักนี่ซักนี่ซักได้เขาจะเลอะเทอะเนี่ย ถ้าเราซักไม่ดีเขาก็พูดไม่ดีเหมือนกันถ้าเขาเป็นเทวดาหรือพรหมแท้ เขาก็ไม่แคร์ให้เรานับถือเขาเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราไปดีเขาก็ดีด้วย ไม่ใช่ว่าเขาทรงจริงๆแต่ถามถามว่ามีอะไรในในเนี่ยในกระเป๋ามีอะไรบ้าง เขาหาดูถูกเขา ที่เขาปัดเรื่องให้เราไม่นับถือเขาไปเลยเพราะเขาไม่ต้องการสงเคราะห์เรา ใช่ไหม นี่ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนครับเป็น ถ้าเป็นเทวดาจริงหรือว่าพรหมจริงนี่เขาไม่ง้อเราเลย เพราะเขามาเพื่อการสงเคราะห์ไม่ใช่เขามาเพื่อความร่ำรวย เขาจะได้อะไรไป นี่คนทรงจริง ให้สตังค์เขาก็แบกไปไม่ได้ ให้ข้าวเขากินไม่ได้เพราะเขามีความสุขกว่า แต่ว่าถ้าผีธรรมดาอีกเรื่องหนึ่งนะ ไอ้ไอ้นี่มันต้องแก้วนไปไกลอะไรก็เหล้าถ้าเหล้านี่ เหล้านี่มีธรรมดาเขาเรียกตามประเพณี เมื่อตามประเพณีมีว่าบางทีท่านผู้นั้นเมื่อสมัยเป็นมนุษย์ เคยกินเหล้าอยู่ต้องแสดงสัญลักษณ์ว่าอาจจะต้องการเหล้ากินเหล้า อันนี้อย่างนะ นี่อย่างหนึ่งคือต้องการให้เขาทราบว่าคนทรงนั้นไม่ได้ปลอม อย่างเหล้าในของเดิมเพียวๆสี่ขวดเราไปเจอมาแล้ว นี่ตาย ใช่ไหม ขวดใหญ่สี่ขวดเดิมติดกันเลย ถามว่าเทวดากินเหล้าทำไมบอกผมไม่ได้กิน บอกคนทรงจะตายบอกคนทรงมันก็ไม่กินจืดเป็นน้ำ ถ้าไม่กินแบบนี้เขาจะหาว่าอีคนเนี้ยมันหลอกลวง ถ้านี่ถ้ามันหลอกลวงมันตาย นี่เขาอาจจะแสดงอานุภาพอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม อย่างเจ้าพ่อหลักเมืองวันนั้นไปที่กุฏิเอาคนทรงไปไม่รู้จักกันเนี่ย ไปเข้าเบ๊ะเดวติพูดเบ๊บ้าเบ๊บ้าเคยชอบเล่ากันตามปกติชอบเล่ากันแล้ว นี่คนอื่นเขาก็ไม่เชื่อว่าเจ้าพ่อหลักเมือง แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรก็มันอยู่นักเรียนนอกนักเรียนนาแต่ว่าแก่แล้วนะแกไม่ค่อยเชื่ออะไร อะไรใช้ตอนนั้นเราไปซื้อเหล้ามาสองขวด โอ้โยมเอาตังค์นี่ไปไปซื้อเหล้ามาสองขวดเอาไม่ขมมาขวดแล้วขาวมาขวด ถ้าถามมาไม่บอกว่าให้เจ้าพ่อหลักเมืองกิน แกก็ไปซื้อมามาถึงยื่นแต่นั้นแต่ดื่มดื่มจริงๆเหมือนกัน พอดื่มแม่ของเพียวๆไปครึ่งขวดแต่คนซื้อหน้าเบ้แล้ว ถามทำไมตาย เพราะเนี่ย ที่เอามาให้ก็เพื่อจะให้พิสูจน์ว่านี่เขาส่งจริง ใช่ไหม นี่อยากจะส่งมาเอาแม่ของมา ถ้าดื่มเพียวขวดที่จะเอาสตังค์เอง เดี๋ยวไม่ส่งคนเราส่งผีกันแล้ววันนี้ ไอ้พยาบาลมาเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่พยาบาลที่เนี่ย ถ้ามาแล้วก็ถ้าคนนี้เมาแล้วนะ ก็ เขาถอนเขาเขาถอนเหล้าโดยน้ำกรดนะ ถ้าใครเมาไปคุณลองใช้น้ำกรดหยอดทับเดี๋ยวหายเหล้าหายเมา เป็นวิธีแก้ที่ง่ายที่สุด ฮะ กินเหล้าเปล่า
กินเป็นบางโอกาส
นี่ไม่เมา
เป็นบางโอกาส
ฮะ
ต้องดื่มเป็นบางโอกาสครับ
โอกาสไหน โอกาสที่มีเหล้าใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่ คนนี้ดีมากท่านสมุ คนนี้ดีจริงๆโอกาสไหนไม่มีเหล้าโอกาสนั้นไม่ยอมดื่ม เออสำคัญสำคัญ เออกินเหล้าแล้วเป็นไง ดีไหม เอ๊ะมันดีไงนะฉันไม่เคยดื่มของเขาลองเล่าให้ฟังดิ
ที่หลวงพ่อเล่าเมื่อกี้
ไม่
ไม่เสียตังค์
ฮะ อะไรนะ
นี่อย่างที่หลวงพ่อว่าไม่เสียตังค์
พนอนี่เออจริงๆนะ นี่แสดงว่าเขาเป็นคนมีเมตตาจิตสูงนะ ไม่งั้นไอ้คนให้เหล้าตาย ลูกไก่เหล้าไก่ต้องกันเหล้าก็จะพัง เพราะมันลงทุนเป็นล้านเนี่ยคุณเขาจะเลิกนะถ้าเลิกไม่แย่นะ เออดีมาก แล้วอะไรว่ายังไง แก้วที่หนึ่งคนกินเหล้า ใช่ไหม แก้วที่สองเหล้ากินเหล้า ถ้าแก้วที่สามมันเหล้าฉาบคนเข้าไปแล้ว กลายเป็นขวดเดินได้ดิ เออเดี๋ยวก่อน มีเพื่อนนาวาอากาศเอกพิเศษอาทรเขาคน ตอนที่อาทรเขาจะเป็นทูตทหารที่ออสเตรเลีย แล้วไปเกี่ยวเรื่องสำโนครัวที่บางรัก ไอ้เจ้านายเขาออกจากทหารไปแล้วฐานะเป็นทหารอากาศเหมือนกัน เห็นเขาก็ลุกพุทธมาหาเลยบอกผมเป็นทหารอากาศเหมือนกันครับ ก็มาคุยกันแล้วก็แกก็คุยว่าแกเลิกเหล้าแล้ว คุยกันเรื่องกินเหล้าท้าทำกินเหล้ามาทำบอกก่อนกินแล้วผมเลิกนานนะครับ มีนิดๆหน่อยโอเคผมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แกกินกันทั้งกินที่ไรกันไม่ได้นอนบ้านนาที เป็นเพื่อนไอ้ตูนทุกคราว ไปคราวหนึ่งแกกินหนักไปหน่อยไปไม่ถึงบ้านไม่ถึงไอ้ตูบ ไปนอนหลับอยู่ข้างถนน ที่ตอนนอนหลับข้างถนนนี่ก็ปรากฏมีคนสี่คนนุ่งแดงใส่แดง พอถึงเขาก็มาถึงตัวแกบอกขอสัญญาผมไปเลย ถามถามทำไมล่ะ ทำไมเยอะอ่อนวอน แกก็เลยบอกว่าแกมีแม่อยู่คนแล้วก็เป็นแกแม่ก็มีลูกคนเดียวคนนี้ แล้วพ่อก็ตายแล้วด้วยถ้าแกเอาแกไปแล้วแม่ก็จะลำบาก เขาก็ให้สัญญาบอกว่าถ้าเองจะเลิกเหล้าจะให้อยู่ ถ้ากินเหล้ามาแล้วไปวันนั้น แกเลยสัญญาเลิกเหล้าแต่วันนั้นจนทั้งวันที่พบอาจารย์แกก็ไม่ดื่มเหล้า แต่พอไม่ดื่มเหล้าแล้วแกบอกมันมีผลเสียอยู่อย่างนี้ไม่กินเหล้ามันเสียนะคุณนะ เสียเพราะอะไรรู้ไหม เอ้ยตอนกินเหล้าแต่คุยกันได้กับคนกินเหล้าคุยกันแบบสบายๆ พอเลิกดื่มเหล้าเนี่ยเห็นเพื่อนกินเหล้าในรำคาญเต็มทีมันพูดซ้ำแซะเสียเวลา นี่ไอ้คนไม่กินเหล้ากันเสียแบบเนี้ย ใช่ไหมถูกไหม ไอ้คนจะไปเลิกนะถ้าเลิกแล้วมันหมดดี เอาจริงไก่เกยก็มีนะ แต่นี่มีใกล้ๆไหมหนู มีเหล้าขายใกล้ไหม เดี๋ยวจะเลี้ยงสักสามขวด เอาไหม ไม่ เอาโหลเอา เอาฉันยอมเสียตังค์ชอบใจคนมากเลย ถ้ากินเพียวได้จะเลี้ยงยี่สิบสี่ขวดเลย ใช่ไหม ฉันไม่ได้เผาก็แน่นะหอม เอ๊ะแม่ของเพียวขวดใหญ่มันดื่มหมดขวดไหวไหมเนี่ย
มาก
ทำไม
มากนะ
เอ๊ะวันนั้นผู้หญิงแก่ๆก็ดื่มรวดเดียวสี่ขวดเป็นยังไง อันนั้นเรียกแก้วแก้วจินดา เป็นเทวดาชั้นที่หกแก้วคนนี้มิตรสวัสดี ไอ้เก่งมากอ่ะ จะเอาคนไปคน มีเจ้าคนที่สุพรรณเขาปวดขามันเดินไม่ได้ ปวดมาสามเดือนเดินไม่ได้จริงๆแล้วไปหาบอกโอ้เขาไม่เป็นหมอไปหายาแก้วจินดาแล้วกัน ถึงวันก็ส่งก็พาไป แกรดน้ำมนต์ให้ แกรดน้ำมนต์ให้แล้วก็บอกไปถึงบ้านก็หาย เพราะให้แล้วไอ้นั่นก็ต้องต้องหามลงเรือนะ ถึงเวลาจะไปส่งที่บ้านมันเราก็ต้องไปเราก็ต้องไปส่ง พอไปส่งที่บ้านเป็นลานั่นเขาเกี่ยวข้าวมาแล้วมาวางไว้ที่ลาน พอดีไอ้ควายจะเข้ามากินข้าว มันก็ลืมถ้ามันปวดขามันลุกวิ่งเพื่อไปไล่ควายหายเลย เมื่อแกศักดิ์สิทธิ์จริงก็แบบไม่เป็นไรรถแล้วถามเบาไม่เบามาเฮ้ยไปไปถึงบ้านหาย นี่แต่เจ้านี่เคยเล่นกันมาเรื่อยหลายหลายอย่างแกเก่งจริงๆแกเก่งบอกไม่ถูกอะแต่ว่าต้องเป็นบางคนแต่ว่าเขาไม่นี่นี่ เวลาเขามาส่งคราวนี้นะ เขาจะบอกว่าวันนั้นนะเขาจึงจะมาส่งไม่ใช่มาส่งทุกวัน ในวันที่จะมาส่งเนี่ยเขาจะสั่งใช่ว่าก็เจ้าหน้าที่ที่นี่ไว้ก่อน ให้เตรียมคนไข้จะมีคนไข้ประเภทไหนบ้างมาจะต้องใช้ยาอะไรบ้างให้เตรียมพร้อมไว้ เพราะนั่นท่านส่งจริงๆนะ แต่เขาเก่งมาก แต่เคยลองอะไรผลแล้วเราก็ชอบลองแก แกแกก็ชอบลองไปเจอหน้ากันบ้างๆแกไม่มีเพื่อนคุยก็เรียกไปคุยที่เราก็ชอบไป ถ้าไปที่ไรก็โน่นอ่ะตีสองตีสาม ถ้าวันไหนก็นัดไปคุย วันนั้นก็ไปมันก็แกก็ต้องคืนก็ไม่รับแขกเลยก็ส่งส่งกลางวัน แล้วไล่คนกลับมาคุยกัน ไปพบกันครั้งแรกไม่ไปจับโกหกกันแล้ว ที่เราไปลองเล่าลองเล่าตั้งแต่ที่ให้ซื้อเหล้าก็บอกนู้นมันดึกแล้ว โอ้มีแพที่ที่ไปด้านหลัง เดี๋ยวต้องวิ่งอ้อมไปมีมีมีแพหลังหนึ่งจุดตะเกียงอยู่มีเหล้ามาผงสี่ขวด ให้เด็กไปซื้อมีบอกเด็กว่าถ้ามีเกินก็สี่ขวดอย่าซื้อ ถ้าต่ำกว่าสี่ขวดก็อย่าซื้อถ้ามีแพแถวนั้นจุดจุดตะเกียงอยู่ทั้งสองหลังก็อย่าแวะ ไปมีหลังจุดหลังเดียวมีเหล้าสี่ขวดจริงๆนี่เราก็ยอมแพ้แกไปเลย ในการที่สองพอถึงจนจนที่สอง แกบอกดีก่อนหันไปถามให้ชื่ออะไร จูเลย เป็นอะไรตาย ตายเวลาเท่าไหร่พูดคนเดียว มีเสียงมาพูดมาแล้วไม่ได้ยินอ้าวให้ไปให้ไปแก้ประกันก่อน เดี๋ยวจะไป ถามว่าใครบอกไอ้โจ้เพื่อนท่านตายแล้วตายเมื่อตีหนึ่งกว่า เราก็นึกเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ พอที่สองเราก็ลากลับ แล้วท่านเลยบอกไม่กลับหรอกเดี๋ยวไปบ้านจูเนี่ย <laughs> เอาละสิ เราก็ไปจริงๆ ไปถึงก็ไปจอดฝั่งตรงข้ามพระนี่เขาตายดันเข้าไปไม่ได้แล้ว พระไปเยี่ยมคนตายนี่ไม่ได้เขาห้าม นอกจากญาติสนิทนะ จะกลายไปหากินให้เขานิมนต์เลย แกไปจอดนอนบ้านพญาสินพญาสินแกมาไปทางหน้าบ้านเรียกแกหน้าหน้าสิน อาศัยนอนสักพักเดี๋ยวจะไปวัดตรงเข้าพรรษาตีสองกว่าแล้วนี่ แกลงมาเลยแกล้งถามว่าอ้าวคุณน้องไปไหนล่ะก็เคยแก ตอนนี้เจ้าน้องน่าจะมาเองไม่น่าจะให้พ่อมา ไอ้น้องโน่นไปฟังโน่นนั่นแหละถามทำไมไอ้จุ้ยเสียงตายหามาคือตีหนึ่งกว่าเนี่ย ต้องมาขนไม่พาดไปกลางเด็กจะขนสว่างก็ไม่ได้ พอแกพูดจบก็พอดีพาดประคองศพขึ้น พอได้เท่านั้นแล้วก็ลากลับถามลาทำไมบอกอยากจะมารู้จูตายตายจริงนะไม่ใช่ สุด อันนี้เขาเก่งจริงๆครับเป็นอย่างนี้นะ แกก็เคยถามก็ทำได้เคยเล่นกับคนทุกคนแบบนั้นบอกไม่อะคนอื่นไม่ยอมเล่น แต่ท่านไม่มาแต่ผมไม่มีทางสนุกเพราะว่าแต่งานอย่างเดียวเสร็จต้องไปเลย ใครจะขอร้องอะไรผมก็ไม่ได้ทั้งนั้น ถามทำไมชอบเล่นเล่นเล่นกับฉัน ผมก็ใช่ผมมันเล่นกันมานานแล้วนี่ ถามเล่นอะไรบอกโอ้ยหลายแสนชาติแล้วพักกันมาเนี่ย ไม่มีใครแพ้พญานาค ยังไง อยากจะเชื่อถ้าไม่เชื่อก็ลองไปเชิญ รัชกาลที่หนึ่งที่เชิญพานพุทธมาทรงสิ ไอ้ทรงนั้นก็เราขี่นะ จับพูดมานั่งหลังคนเลย อืม อ่ะแต่วันนี้ขอพักนะ เออเชิญพระเจ้าสงฆ์ ยังดึกมากแล้ว เออหม่อมเลิกผู้นี้ขอบัญชี เจ้าหน้าที่ที่นี่นะ แกของแจกไว้ให้